สวัสดีค่ะเพื่อนๆสาลี่เพิ่งจะทำวิดีโอขอเหอ ใหญ่ ใหญ่เหมือนกันแหละไปหนึ่งวิดีโอเมื่อสักครู่นี้เองแล้วก็จะมาขอเหออีกแล้วนะคะเนื่องจากว่าเราไม่ได้เจอกันนานสาลี่ก็เลยซื้อเก็บสะสมมาไว้เยอะเหมือนกันเลยจะเอามาโชว์ให้ดูเพราะว่าอันนี้เนี่ยพิเศษนิดนึงเพราะว่าเป็นขอเหอจากอเมริกานะคะสาลี่ซื้อของที่ Sephora ตอนที่เขามี ลด Beauty Insider เนี่ย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะสาลี่เป็น วี ไอ บี Beauty Insider นะคะลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็เลยซื้อมาแต่ก่อนอื่นนะคะสาลี่ต้องขอบคุณน้องแนนก่อนน้องแนนคุณสวยจังอะค่ะน้องแนนเป็นคนที่ดูแลนะคะในเรื่องของแพ็กเกจห่อนี้นะคะส่งตรงมาให้กับสาลี่ที่บ้านนะเพราะว่า Sephora เขาไม่ส่งถึงเมืองไทยนะคะตอนนี้ Sephora เนี่ยส่งไปที่อังกฤษแล้วนะคะสามารถใครที่อยู่ที่อังกฤษสามารถสั่งสั่งของจาก Sephora ในอเมริกาได้แล้วนะคะตอนนี้ยังไม่ส่งถึงเมืองไทยนะสาลี่ก็เลยจะต้องส่งไปที่บ้านน้องแนนก่อนแล้วก็น้องแนนใจดีมากๆเลยทำทุกอย่างให้พี่สาลี่แบบ น่ารักอ่ะเป็นเป็นน้องที่น่ารักเสมอเลยนะคะมาถึงของในกล่องนี้นะคะว่าสาลี่สั่งอะไรมาบ้างนะก็อย่างแรกที่แบบพอมันลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วสาลี่รู้สึกว่าเป็นสิ่งที่ฉันควรจะหยิบจะต้องมานะคะก็เป็นเจ้าตัวนี้นะคะอยากได้เขามาสักพักนึงแล้วตอนที่เขาลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไปครั้งที่แล้วเนี่ยสาลี่มัวแต่แบบจดๆจ้องๆเอาดีไม่เอาดีเอาดีไม่เอาดีนะคะแล้วก็ไม่ได้ตัดสินใจซื้อมาพอครั้งนี้ก็เลยแบบโอเคแหละเราอยากลองนะคะก็เป็นแปรงของ Marc Jacobs นั่นเองแปรงที่ดังๆเนี่ยรู้สึกว่าจะเป็นแปรง bronzer ของ Marc Jacobs แต่ว่าตัวนั้นเนี่ยสาลี่ดูรีวิวหลายๆคนแล้วมันแบบเป็น mix mix review อะค่ะคือบางคนก็ชอบบางคนก็ไม่ชอบก็เลยไม่แน่ใจแล้วราคามันก็ค่อนข้างสูงเหมือนกันเป็นแปรงที่แพงที่สุดใน Sephora เลยก็ว่าได้แปรง bronzer ของ Marc Jacobs นะคะ เจ้าตัวนี้ ราคาลองลงมาหน่อยนะคะเป็นแปรงเบอร์สองเขาเรียกว่า The Face ทู เป็นแปรงลงรองพื้นค่ะก็คือถ้าเกิดว่า ซุกุเป็นแปรงอันดับหนึ่งของแปรงที่ทำมาจากขนจริง Marc Jacobs อะค่ะก็เป็นแปรงอันดับหนึ่งที่ทำมาจากขนสังเคราะห์นะคะเป็นแปรงขนสังเคราะห์ที่เขาเรียกว่าคุณภาพการผลิตค่อนข้างสูงแล้วก็เขาเรียกว่า อันดับต้นๆเลยอันดับหนึ่งเลยก็ว่าได้นะคะแล้วก็ขนค่อนข้างจะแบบ นิ่มนิ่มจริงอย่างที่เขาเคลมเอาไว้นะคะคือขนสังเคราะห์มันก็มีหลายหลายระดับเหมือนขนจริงอะค่ะขนสังเคราะห์ระดับเกรด A เกรด B เกรด C อย่างเงี้ยค่ะอันนี้คือเขาใช้แบบว่าตัวที่ดีที่สุดมาทำอันนี้นะก็เดี๋ยวสลี่จะลองใช้ดูว่ามันแบบลงรองพื้นแล้วแบบดีขนาดไหนสลี่อยากให้ดูเชฟของเขานิดนึงค่ะมันจะเป็นคล้ายๆกับหัวนิ้วโป้งอะค่ะเห็นไหม อืมเป็นคล้ายๆหัวนิ้วโป้งแล้วเวลาลองมันน่าจะแบบ คือมันน่าจะเป็นการเลียนแบบของการใช้นิ้วมาลงอะค่ะ เออ เดี๋ยวลองลองดูกันนะคะ แล้วก็จะมารีวิวกัน อีกอันนึงเนี่ยเป็นแปรงคอนซีลเลอร์ ซึ่งพูดง่ายๆก็คือเป็น baby เป็นลูกของเจ้าเจ้าตัวเมื่อกี้ เจ้าตัว Face ทู เมื่อกี้ เดี๋ยวสลี่เอาออกมาให้ดูแล้วกัน มาเปรียบเทียบให้ดูนะคะ เพราะว่ามันเป็น shape เดียวกันเลย เนี่ย มันเป็น shape เดียวกันนะคะ แล้วก็มันแค่ขนาดเล็กกว่า เพราะว่ามันเอาไว้สำหรับลงคอนซีลเลอร์ใต้ตา เจ้าตัวนี้เบอร์ สิบสี่ เขาเรียกว่า The Conceal นะคะสลี่ลองใช้แล้วมันนิ่มมาก แล้วมันก็ลงคอนซีลเลอร์ใต้ตาได้ค่อนข้างดี แต่เดี๋ยวขอใช้สักพักหนึ่งก่อน แล้วก็จะมารีวิวในรายละเอียดกันนะ ราคาเนี่ยเดี๋ยวสลี่ลิงก์ไว้ให้ลิงก์ตัวผลิตภัณฑ์ต่างๆไว้ให้ แล้วเพื่อนๆไปเช็คเอาเอง ราคาใน Sephora และสลี่ก็ได้มาลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ถัดมาจาก Sephora เหมือนกันที่แบบอยากลองเพราะว่ามันโด่งดังเหลือเกิน ตัวยาทาเล็บออกใหม่ของ Sephora ก็คือเจ้าตัวเขาบอกว่ามันเป็นชื่อแบรนด์นะคะ Formula X for Sephora เป็นลักษณะแบบนี้ หลายๆคนบอกดีมากก็คือสลี่เนี่ยตั้งใจจะซื้อสีนี้มาก่อน สีชมพูไลแลกอะค่ะนะคะ แล้วก็พอเห็นคุณทิฟฟานี่ดีบอกว่าสีมิ้นท์อันเนี้ยมันสวยดีสลี่ก็เลยโอเคสั่งมาด้วย ราคาอยู่ที่สิบ สิบเอ็ด หรือ สิบสอง เหรียญประมาณนั้น ตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ สี่ร้อย ประมาณ สี่ร้อย สี่ร้อยห้าสิบอะค่ะ ถามว่าดีไหม มันก็ดีนะคะ มันก็ดี มันเป็นยาทาเล็บที่ดี แต่ถามว่าดีกว่าพวก โอ พี ไอ แล้วก็ เอส ซี ไหม อันนี้สลี่ยังตอบไม่ได้ แต่ข้อดีข้อหนึ่งที่สลี่จับได้ก็คือ มันเป็นสีพาสเทล แล้วถ้าเราจะดูว่ายาทาเล็บแบรนด์ไหน เป็นแบรนด์ที่ทำยาทาเล็บออกมาดี ก็คือลองไปซื้อสีพาสเทลเขามาทาดู ถ้าเกิดสีพาสเทลเขาทาออกมาได้ดีได้สวยเนี่ย แสดงว่าโอเค แบรนด์เขามีมาตรฐานการผลิตค่อนข้างดี เพราะอย่างสี shimmer เนี่ย เป็นสีที่แบบแบรนด์ไหนๆก็ทำได้นะคะ สี cream finish เนี่ยก็ทำยากขึ้นมาอีกนิดนึง สีพาสเทลนี่ยากที่สุด สองพาสเทลอันนี้ สองอันนี้ค่อนข้างค่อนข้างโอเคค่ะ คือปกติพาสเทลเนี่ยต้องทาประมาณ สาม รอบ สี่ รอบถึงจะได้สีตามขวด แต่ว่าอันนี้เนี่ย สอง รอบแล้วได้เลย ได้สีตามขวดเลย ถือว่าถือว่าดี ถือว่าประสบความสำเร็จนะคะ ถัดมาจาก Sephora อันนี้เป็นหัวแปรงของ Clarisonic ที่สลิมีนะคะ แล้วมันเป็นหัวแปรงออกใหม่ เขาบอกว่ามันเป็น แคชเมียร์นะคะ ทำมาจากเขาเรียกว่าขนสลิไม่แน่ใจว่าเอาขนแคชเมียร์ทำเหรอ นะ มันเป็นขนที่แบบยาวขึ้นแล้วก็สำหรับคนที่แบบว่ามีผิว sensitive อะค่ะ คือจริงๆ Clarisonic เนี่ยสลิไม่แนะนำให้ใช้ทุกวันนะนะคะ แล้วก็ไม่แนะนำให้ใช้เช้าเย็นด้วย เพราะว่าสำหรับคนที่มีผิว sensitive เนี่ยมันจะยิ่งแบบไปรบกวนผิวหน้ามากยิ่งขึ้น แต่ว่าเจ้าตัวนี้เขาออกแบบมาให้ใช้ได้ทุกวัน เออ ให้ใช้ได้ทุกวัน เดี๋ยวสลิจะลองดู จะลองไปสลับกับหัวแปรงที่สลีมี อันนั้นก็คือหัวแปรง sensitive นะที่สลีใช้อยู่ทุกวันนี้แต่ว่าอันนี้คือยิ่งกว่าอีกนะคะ ก็เดี๋ยวดูแล้วกันว่าจะเป็นยังไง ทีนี้จาก Sephora สลีมีแต้มเยอะใช่ไหมล่ะใน Sephora ก็คือ Sephora ที่อเมริกาเนี่ยนอกจากว่าเราจะได้ราคาถูกแล้ว ก็อีกอย่างหนึ่งคือเราได้สะสมแต้มพอสะสมแต้มแล้วเราแต้มไปแลกของรางวัลต่างๆ ที่เขามีให้เนี่ยมันดีอะของรางวัลอย่างเงี้ยไซส์ deluxe ของเขาเนี่ยมันแบบดีเลยนะ อันนี้คือ หนึ่งร้อย point นะคะ ทุกๆ หนึ่ง ดอลลาร์ที่เราใช้จ่ายไปเนี่ยเราก็จะได้กลับมาไม่ใช่ หนึ่ง ดอลลาร์สิทุกๆ yeah ทุกๆ หนึ่ง ดอลลาร์ที่เราจ่ายไปเราก็จะได้หนึ่ง point นะคะ แล้วอันเนี้ย ก็คือร้อย point ได้มามันดังมากเลยค่ะ ตอนนี้มันมันดังจริงๆ ถ้าเกิดพูดถึงเรื่องสกินแคร์ตอนนี้แบรนด์นี้ดังจริงๆ ชื่อแบรนด์ของเขาก็คือ First Aid Beauty นะคะ ตัวนี้เป็น Facial Radiant Polish น่าจะเป็นแบบว่ามาทาเขาเรียกอะไรมาล้างหน้าให้หน้ามันดูแบบ radiant สุขภาพดีอะไรประมาณนั้น เดี๋ยวสลี่ลองใช้ดู เพราะว่าเห็น Beauty Guru อังกฤษหรือว่าหลายๆคนเนี่ยเขาก็ใช้แต่ว่าวิดีโอพวกนั้นเป็นวิดีโอสปอนเซอร์ใช่ไหมคะเขาก็จะส่งไปให้ Beauty Guru หลายๆคนที่อเมริกาใช้นะเป็น เราก็ไม่รู้อะว่าคือที่มันดีเพราะว่าเขาได้มาฟรีหรือที่มันดีเนี่ยเพราะว่ามันดีจริงๆแล้วก็เดี๋ยวเราได้ลองใช้เองก็ตอนนี้แหละนะคะอีกนะอีกอันนึงสลิก็ใช้แต้ม หนึ่งร้อย point แลกมาเหมือนกันนะคะเป็น Buxom Full On Lip Polish สลี่ชื่นชอบตัวนี้แล้วก็พูดมันเกี่ยวกับเขาเนี่ยในในวิดีโอ Favorite หลายวิดีโอมากเลย รวมถึงวิดีโอ Favorite ประจำปีด้วย ว่าเป็น lip gloss ที่ค่อนข้างดี แล้วก็ความวาวนี่มันวาวสะใจจริงๆ แล้วก็มันอยู่ติดอยู่ทนพอสมควรนะคะ ก็เลย ใช้ตัว point แรกมาสีสวยมาก ก็สีสวยมากจริงๆ ตอนนั้นสลิซื้อมาในเซ็ตมันมีอยู่ หกเจ็ด แท่ง สีที่สลิใช้จริงๆน่ะประมาณ สอง แท่งนะคะ เพราะสีอื่นมันแบบเป็นสีที่แบบเราไม่เราไม่อินนะ ก็เลยแบบพอเห็นสีนี้แล้วแบบเฮ้ยมันสวยจริงๆนะ ชื่อสีว่าสีโซเฟียนะคะ เป็นสีชมพู mauve แล้วก็มีความ sheen ของเขาเนี่ยเป็น sheen เป็น pink gold ค่ะ สวยจริงๆนะคะ อย่างที่บอกอะว่าแบบ point ที่ Sephora ที่อเมริกามันแจ่มจริงๆนะคะ แล้วก็ free sample โอ้โห มาพูดถึง free sample เลย free sample อันนี้เนี่ยเป็นของ Josie Maran นะคะ เป็นตัวออกใหม่ ตัวนี้เนี่ยเป็น milk จริงๆ แล้ว Josie Maran เนี่ยเขาจะเป็นพวก oil แต่ว่าตัวนี้จะเป็นลักษณะของน้ำนมบำรุงผิวนะคะ อาจจะผสมอาจจะผสม oil ไปด้วยเนี่ย ใช่ใช่เขาบอกว่าเป็น Pearl Argan Milk นะคะ เป็นน้ำนมผสม oil มันจะ ให้เขาเรียกให้ความชุ่มชื้นกับผิวนะ เดี๋ยวสลี่ลองใช้ดู ถ้าเกิดชื่นชอบยังไง เจ้า Josie Maran เนี่ยมันมีมีเคาน์เตอร์แล้วที่ Sephora ที่สยาม แต่ว่ารู้สึกตัวนี้จะยังไม่ลงมั้ง หรือว่าลงแล้วใคร ใครเห็นแล้วลองคอมเมนต์มาบอกสลี่ก็ได้นะคะ ราคาด้วยก็ดีมากเลย อีกอันนึง โอ้โห GlamGlow ตัวนี้แบบ ถ้าเกิดใครที่แบบว่าอินเรื่องสกินแคร์เนี่ย พูดถึงแบรนด์เนี้ยก็น่าจะรู้มั้ง GlamGlow ตัวเนี้ยค่ะ เขาบอกว่ามันเป็นสุดยอดมาสก์ที่แบบดีที่สุดณตอนนี้เวลานี้ใครที่อยากอินเรื่องสกินแคร์จะต้องแบบซื้อแบรนด์นี้มาใช้นะคะ ก็เจ้าตัวนี้เนี่ยเป็น sample เขาบอกว่าเป็น eye treatment เออรู้สึกว่าเขาจะขาย eye treatment เป็นซองๆแบบนี้แล้วก็แพงด้วยนะ เออ เป็นเซตๆแบบเป็นกล่องๆ แล้วก็แพงด้วย แล้วอันนี้เขาให้มาเป็น sample อืม ดีจริงๆ อันนี้ก็เหมือนกัน อันนี้เป็นขนาดทดลองของ First Aid Beauty อะค่ะ อ่ะฮะ แบบนี้นะคะ เออ ชื่นชอบ อย่างที่บอกสลิเป็นแบบแฟนเลยอะแฟน Sephora อเมริกาเลยอะเมืองไทยยังไม่เท่าไหร่ เพราะว่าเข้าไปซื้อแล้วไม่มี sample เลย <laughs> sample พวกนี้ไม่ได้เลยนะคะ ก็ถ้ามี sample ก็จะจะดีขึ้นมากกว่านี้นิดนึงนะคะ หมดไปแล้วนะคะของจาก Sephora เนี่ยสลี่อยากได้ของ Drugstore บางอย่างแล้วนายบอกพี่สลี่สั่งเลยไม่ต้องเกรงใจอะไรอย่างเงี้ยสลี่ก็แบบ <laughs> เกรงใจก็เกรงใจน้องของก็อยากได้ก็อยากได้นะคะ ก็เลยบอกว่าน้องนายบอกสั่งมาเลยเพราะว่าไหนๆจะส่งมาแล้วนะคะ มันจะได้แพ็คอยู่ในกล่องเดียวกัน แล้วก็ประหยัดค่าส่งไปด้วยไม่ได้แบบว่าส่งยิบย่อยนะคะ ค่าส่งที่สลี่จ่ายไปเนี่ยนะคะ กล่องนี้เนี่ยอยู่ที่ประมาณ เจ็ดร้อย บาท เจ็ดร้อย บาท ซึ่งคุ้มมาก ตกแล้วต่อชิ้นเนี่ยไม่ถึง หนึ่งร้อย บาท คือสั่งเองดีกว่านะคะ สั่งเองดีกว่า เพราะว่าตกชิ้นหนึ่งแล้วเนี่ยไม่ถึงร้อยค่าค่าส่งนะคะ ไม่ถึงร้อยอ่ะ ทีนี้มาดูของจาก Drugstore สลี่ได้อะไรมานะคะ อันแรกที่แบบว่าอยากลองมากสลี่เป็นคนบ้าบ้าซื้อรองพื้นนะคะ ก็รองพื้น Drugstore ที่สลี่อยากลองก็คือตัวนี้ คือรองพื้น Drugstore ที่เมืองไทยมันก็มีดีหลายตัวนะ แต่ว่าสีมันเข้มไม่ถึงอะดีกรีสีผิวฉันมันสูงเหลือเกิน คือไม่ได้เป็นคนหัวสูง ที่จะแบบจะต้องใช้รองพื้น high-end ตลอดไม่ใช่ แต่ที่สูงเนี่ยคือสีผิวเม็ดสีมันสูงเหลือเกินนะคะ ก็ drugstore ที่เมืองนอกอะเขาจะบีบมีรองพื้นสีเยอะมาก แล้วเจ้าตัวนี้เนี่ยมันดังมาก มันติดอันดับหนึ่งของปีที่แล้วอะโผปีที่แล้วใครๆก็ต้องบอกว่ามันเป็นอันดับหนึ่งก็คือ CoverGirl Outlast Stay Fabulous three in one ถามว่าเป็น three in one ยังไงก็คือ หนึ่ง มันเป็น Foundation เป็นรองพื้น สอง ถ้าสลิจำไม่ผิดก็เป็น Concealer สาม เป็น Primer ในตัวนะคะ ก็คือ Primer รองพื้นแล้วก็ Concealer ในตัวเลย เดี๋ยวจะเอามาดูว่ามันแบบดีจริงอย่างที่เคลมไหม อีกอันนึงที่แบบถ้าใครไปที่ drugstore ที่อเมริกานะ แล้วไม่ซื้อไม่ได้ก็คือเจ้าตัวนี้ Milani Blush ค่ะ แล้วก็เป็น Baked Blush ด้วย Baked Blush สาลี่เคยพูดในวิดีโอไปหลายครั้งแล้วว่าการที่เขาเอาแป้งไปอบนะคะ มันจะทำให้เม็ดสีจางไม่ค่อยแบบ เขาเรียกว่าพอใช้ไปใช้ไปมันยิ่งแห้ง เม็ดสีมันยิ่งไม่ออก ปัดมันยิ่งไม่ออกสี เจ้าตัวนี้เขาบอกว่ามันเป็นสุดยอดนวัตกรรมที่ อบออกมาแล้วเม็ดสียังจัดอยู่เหมือนเดิมนะคะ คือเมื่อก่อนเขาจะอบออกมาแล้วก็จะเป็นรุ่นที่แบบเป็น shimmer ลักษณะแบบเนี้ยนะคะ เป็นเนื้อแบบคล้ายๆแบบเป็นเนื้อ คือไม่เนื้อ matte อะเนื้อแบบจะบอกว่าเป็น shimmer หนาๆก็ไม่ใช่แต่ว่าเป็น shimmer ละเอียดบางๆอะนะคะ อันนี้เบอร์ห้านะคะ เป็นสีพีชแบบนี้ แต่ว่าปีที่แล้วเขา อบมาใหม่ อบเป็นสีด้านจ้า ก็เป็นสองสีที่แบบว่าติด top เหมือนกัน ติด top สุดยอด of the year เหมือนกัน แล้วก็แซงหน้า High End หลายๆ แบรนด์เลยก็ว่าได้ เบอร์ที่สาลีซื้อมาก็คือเบอร์สิบกับเบอร์สิบเอ็ดจะเป็นสองเบอร์เท่านั้นนะคะ ที่เป็นเนื้อ matte อันนี้เบอร์สิบทางด้านนี้ แล้วก็อันนี้เบอร์สิบเอ็ดนะคะ สีดูเม็ดสีดิ นี่ขนาดนี่ขนาดแค่ดูนะคะ ก็รู้อยู่แล้วว่าเม็ดสีมันต้องเข้ม เขาบอกว่าสองตัวนี้เนี่ยเป็นสุดยอดนวัตกรรมเนื้อ matte ที่แบบว่าดี เดี๋ยวสลี่จะลองใช้ อ่ะเขาเคลมมาไว้อย่างนั้น เราก็มาบอกกล่าวแล้วเดี๋ยวเรามาดูว่ามันจะเป็นยังไง อีกอย่างหนึ่งที่เขาว่ามันดีก็เลือกซื้ออ่ะ ไหนๆจะซื้อทั้งทีต้องดูรีวิว ดูไม่ใช่ดูหนึ่งหรือสองอัน ดู เยอะๆนะคะ ก็เขาบอกว่า Maybelline ตัวนี้ยังไม่ลงเมืองไทยนะคะ Maybelline เป็นรุ่น Master Master Highlight นะคะ เป็นรุ่นที่เขาบอกว่าเป็น blush on slash highlight ก็คือเป็นได้ทั้ง blush on แล้วก็มันจะมีความ glow ความเป็นไฮไลท์อยู่ในตัวนะ ถ้าเกิดว่าใครที่ชอบ highlight blush พวกนี้น่าจะชอบรุ่นนี้ด้วย ก็สลีได้มาเอาสีแรกก่อนละกัน เบอร์นี้นี่เป็นเบอร์ สามสิบ Coral เป็นลักษณะแบบนี้ นะคะ เดี๋ยวสลีมา ทำรีวิวให้ดูถ่าย close up แบบนี้ อันนี้เนี่ยเป็นเบอร์ ยี่สิบ Pink Rose ลักษณะแบบนี้ค่ะ ส่วนอันนี้เป็นเบอร์ หกสิบ Deep Bronze ค่ะ ข้างบ้านเริ่มทำงานแล้วนะคะ คนงานข้างบ้านเริ่มทำงาน อันสุดท้าย สอง อันสุดท้ายก็เป็น Maybelline เหมือนกันค่ะ เป็น Master Grace นะคะ อันนี้เป็นครีม blush แบบนี้นะคะ อันนึงเนี่ยตกอยู่ที่ประมาณ สิบ สิบ กว่าเหรียญ สิบเอ็ด เหรียญประมาณนั้นค่ะ ตีเป็นเงินไทยก็ สามร้อย กว่าบาท สี่ร้อย นะคะ เดี๋ยวจะมาลองดูว่าเขาบอกว่ามันเป็นครีม blush ที่เม็ดสีค่อนข้างดี ถือว่าเป็นเม็ดสีที่ใช้ได้ ปกติครีม blush drugstore เม็ดสีจะด้อยนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าสองตัวนี้จะเป็นยังไงนะคะ เอาละค่ะ ก็หมดแล้วสำหรับ ขอเฮอจาก ยู เอส นะคะ ขอเฮอจากอเมริกาอันนี้นะคะ อย่างที่บอกว่าขอบคุณมากๆเลยนะคะ เฮออันนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้ถ้าเกิดว่าไม่มีน้องแนนนะ แล้วก็หวังว่าเพื่อนๆคงจะชอบวิดีโอขอเฮออันนี้ของสาลี่ด้วยนะคะ เอาใจคนที่อยู่ต่างประเทศนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครสนใจที่จะอยากสั่งของจากเมืองนอกเนี่ย โดยเฉพาะของที่ที่ Sephora ที่อเมริกามาเมืองไทยด้วยตัวเองอะนะคะ โดยที่ไม่ได้ไม่ได้เสียค่าหิ้วอะเดี๋ยววันหลังสาลี่มาทำวิดีโอให้ ถ้าเกิดว่าสาลี่มีเวลานะ เพราะว่าจากประสบการณ์แล้วอะเราก็เราก็มี ความชำนาญในการสั่งพอสมควรแล้วเดี๋ยวสลี่มาบอกแล้วกันว่าถ้าเกิดจะสั่งทั้งทีควรจะสั่งอะไรนะคะแล้วก็จริงๆไม่จำเป็นเฉพาะใน Sephora นะของจาก Drugstore ด้วยนะคะมันจะมีเว็บไซต์บางเว็บไซต์ที่แบบว่าคลิกเข้าไปนะคะแล้วก็ มันจะมีวิธีอ่ะเดี๋ยวสลี่มาอธิบายแล้วกันนะคะแล้วก็ที่สำคัญขาดไม่ได้ทำยังไงที่จะช่วยในการ save เงินเวลาที่เราช็อปต่างประเทศนะคะเพราะมันจะมีเว็บไซต์อยู่เว็บไซต์หนึ่งสลี่ใช้ประจำเลยนะคะแล้วก็เวลาที่เราไปซื้อของเนี่ยเขาจะมี cashback ก็คือเงินให้เงินกลับมาคือเหมือนเราไปช้อปปิ้งแล้วเขามีแบบ เหมือนให้ reward ให้เงินกลับมาอะไรอย่างเงี้ยคือมันจะมีเว็บไซต์พวกนั้นที่อเมริกาเขาจะมีค่อนข้างเยอะแล้วเวลาที่เราซื้อของเนี่ยมันจะแบบมันจะแบบ save เงินไปได้หลายบาทเลยทีเดียวโอเคเดี๋ยววันหลังถ้าว่างสลิมาทำวิดีโออันนั้นให้ดูนะคะทำเหมือนคล้ายๆกับวิดีโอสั่งของจาก ASOS อะนะทุกวันนี้น้องๆสั่งของจาก ASOS สะบั้นหันแหลกสนุกสนานถ่ายรูปมาโชว์ให้ดูสลิดีใจที่ทุกวันนี้เพื่อนๆสั่งของได้เองจากที่เมืองนอกแล้วก็ประหยัดเราไม่ต้องไปเสียค่าส่งค่าหิ้วนะคะก็ เอาละวันนี้สลิไปแล้วเจอกันเทปวิดีโอหน้านะคะบ๊ายบาย